นี่คือสภาพท้องฟ้าเหนือเขตตัวเมืองลำปางช่วงเช้าของวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวใช้โดรนถ่ายออกมาค่ะ พอบินโดรนถ่ายแบบนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าพื้นที่ของเมืองลำปางเองถูกปกคลุมหนาทึบไปด้วยมลพิษฝุ่นควันและก็ พี เอ็ม สองจุดห้า มองแทบไม่เห็นบ้านเรือนพี่น้องประชาชนด้านล่างแล้วค่ะ ทางนี้มลพิษฝุ่นควันและก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ปกคลุมหนาทึบในทุกอำเภอของลำปางจากการตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษช่วงเช้าของวันนี้พบว่าที่สถานีตรวจตำบลพระบาทอำเภอเมือง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะเป็นสีแดงนะคะส่วนสถานีตรวจวัดในพื้นที่ของอำเภอแม่เมาะ พี เอ็ม สองจุดห้า จะเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนี่ก็สีแดงเช่นกันค่ะเป็นอันตรายต่อสุขภาพบางพื้นที่ไม่ได้มีแค่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่มีกลิ่นเหม็นของควันไฟคละคลุ้งไปทั่วเลยชาวบ้านที่ใช้รถสัญจรผ่านไปมาบนท้องถนนตอนนี้ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นพิษนะคะใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์บอกว่ากลิ่นเหม็นควันไฟได้กลิ่นแบบชัดเจนฝุ่นก็หนาตาเลยทีเดียวคือสาเหตุหลักๆมาจากที่จังหวัดลำปางเองพบจุดความร้อนเพิ่มมากขึ้นค่ะสาเหตุมาจากการลักลอบเผาป่าและการเผาในพื้นที่โล่งแจ้ง สูงสุดเป็นอันดับที่หนึ่งของภาคเหนือติดกันสองวันแล้วประกอบกับการระบายอากาศขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักค่ะควันไฟก็ถูกกดสะสมไว้เป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ชุดดับไฟป่าแม้ว่าจะมีความพยายามในการดำเนินการตรวจสอบและดับไฟป่าที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวัน ทั้งคืนตามที่ได้รับแจ้งมาแล้วก็ตามแต่เอาจริงๆบางจุดมันไม่สามารถดับไฟได้ค่ะ ดับจุดนี้ไปเกิดขึ้นจุดใหม่เนื่องจากว่ามีการลักลอบเผาอยู่ตลอดเวลา จุดความร้อนตรวจสอบแล้วเนี่ยแต่ละวันสูงกว่าสามร้อยจุดบางจุดมันไปอยู่บนภูเขาสูงชันค่ะเจ้าหน้าที่ชุดดับไฟภาคพื้นดินไม่สามารถเดินเท้าขึ้นไปดับไฟได้นะคะ บางพื้นที่เกิดจากการลักลอบเผาแบบต่อเนื่องคือดับยังไม่ทันเสร็จเลยค่ะอีกจุดหนึ่งใกล้ๆกันจุดไฟต่ออีกแล้วตอนนี้ไม่สามารถควบคุมดับไฟได้ทันค่ะแม้ว่าทางหน่วยงานภาครัฐเองจะมีการขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกคนไปทางหมู่บ้านทางตำบลว่าให้ช่วยกันหยุดเผา แต่ไม่ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเลยค่ะชาวบ้านที่มีอาชีพหาของป่าล่าสัตว์ป่าตอนนี้ยังคงเดินหน้าเข้าป่าแล้วก็จุดไฟแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
ครับ